กลัวอไม่กลัวพี่สวยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะมันทำอะไรเมื่อกี้้วทำอะไรอ่ะเมื่อกี้แล้มันแอบใส่ผมว่ เกินเอ้ปัญญาให้มันหยาบป่ะเฮ้ยนี่เดียวผมว่าเฮ้ยปัญหาคุณเกินไปแล้วเฮ้ยไอ้มันเกินไปว่ะน้องทั้งแอ็คทั้งทิงยาเออสามศูนย์ไปเลยงอนเดียวเลยเดี๋ยวโยนยาให้มันด้วยน้องไปพี่เดี๋ยวจะให้มันแบบสวินเลยพี่เออจะให้แบบสวยๆงามห้ามรอรอสวนหวานจิ๊บเปียบเล่นมันหน่อยดีเก่งแดงเสื้อแดงจับไว้เลยโอเคเนาะได้ๆๆนี่อยู่าได้บ้านนี้จอด เฮ้ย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 เฮ้าอฮเฮ้ยเ้ยเฮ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 ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเ้ยเ้เฮ้ยมาดยเฮ้ยเา้ยเด้ยเ้ยเร้เ้เยเ้ยเยเ้ยเลย้ยเย

ร่มาเดมาเดมาเดต่อมวนเดียวเลยละการตรวขวาตัวนึงพิมดาวห่งดาวหึ่ดาวหนมาแลเบิรเข้าไปได้นะเฮ้ยเบี้ยเบ้ย แมดอสั่น่แอคหลอแอคหอหวานหวานเขาเรียกวานหวานหวานหวานนอคสามสามแล้วหรอมือสั่นแล้วนะมือวันแล้วนะ

啾啾啾啾！哈哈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 ！快点快点快点！哈哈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 ！